ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้ พร้อมสตาร์ท
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับจะเอาในเรื่องของความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโช้คอัพมาฝากเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะคนที่ขี่รถใหญ่รถบิ๊กไบค์นะครับเพราะเนื่องจากว่าหลายๆคนนั้นหาตัวเลือกในการเปลี่ยนโช้คไม่ได้ วันนี้ก็เลยจะเอามาให้ดูว่ารถที่มันเป็นแปลกๆนะครับโดยเฉพาะรถที่อาจจะไม่ได้มีกระแสมากมายนัก แต่กลายเป็นว่าที่ YSS นั้นเขามีโช้คอัพให้ความอนุเคราะห์อยู่ในเรื่องของการดูแล ใครอยากจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้เลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ใครอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของโช้คอัพโดยเฉพาะรถใหญ่บิ๊กไบค์นะครับจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ทิ้งข้อความไว้นะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ทางแอดมินเข้ามาตอบแล้วกันว่ารุ่นนี้มีไหมรุ่นนั้นมีไหมราคาเท่าไหร่นะครับเผื่อว่าจะได้เป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนโช้คอัพเพิ่ม performance รถให้มันดีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะคนที่อยากจะได้ของดีราคาถูกอย่าง YSS นะครับซึ่งในขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณของการ service นะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ก็มีลูกค้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะแยะจนกระทั่งผมไม่มีเวลาถ่ายนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะให้เพื่อนๆไปดูกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวโช้คอัพที่ผมได้ทำการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับแล้วก็ happy ด้วยเพราะว่าเมื่อกี้นี้ได้ test มาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโช้คอัพซิ่งนะครับซึ่งรถคันนั้นก็คืออยู่นี่เลยนะครับ รถที่ไม่ได้เป็นกระแสอะไรแต่อย่างใดแต่ว่าเผอิญเผอิญก็มีความชอบนะครับก็เลยเอามาทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัว performance กับโช้คอัพนะครับซึ่งนี่คือ Yamaha เอฟ แซด วัน Fazer นะครับที่ใช้ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเครื่องของ อาร์ วัน นะฮะแล้วก็ช่วงล่างก็มีการใส่เดิมๆมาให้ในระดับหนึ่งซึ่งขี่แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจไม่ค่อย firm เท่าไหร่นะครับเด้งๆไปเด้งๆมาถึงแม้ว่ามันจะปรับได้ก็ตามนะครับแต่ว่าปรับยังไงมันก็ไม่ค่อยเข้าท่าเข้าทางเท่าไหร่เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีว่าของเดิมมันเป็นยังไงนะครับเริ่มต้นก่อนก็คือนี่คือโช้คอัพเดิมๆของรถรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นโช้คติดรถที่ที่ถือว่ามี performance ในระดับหนึ่งเพราะว่าเขาก็ให้มาหลายอย่างนะครับเช่นในเรื่องของการปรับค่าความแข็งของสปริงนะครับก็คือค่า preload สามารถที่จะปรับได้นะครับอยู่ที่ประมาณกี่ step เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า step นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปรับความแข็งความอ่อนของสปริง แล้วก็สามารถที่จะปรับค่า rebound ได้ตรงนี้นะครับปรับเป็น hard เป็น soft ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะซึ่งพยายามปรับแล้วมันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่มันยังไม่เพียงพอกับเรื่องของการใช้ในชีวิตประจำวันในแนวของรถซิ่งนะครับเราก็เลยทำการเปลี่ยน นี่เลย ตัวนี้จะเป็นตัวโช้คอัพที่ตรงรุ่นนะครับของ Yamaha Fazer วัน อ่า เอฟ แซด วัน Fazer นะครับก็คือตัวของ YSS G Racing ตัวใหม่ล่าสุด บอกอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าหลายหลายรุ่นที่เพื่อนๆใช้อยู่ขี่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูล Suzuki Kawa Honda Yamaha แล้วโช้คอัพเดิมๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเอาจริงๆเลยเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของตัวโช้คอัพที่เป็นโช้คแปลกๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีมากกว่าประมาณสัก สี่ห้าพัน รุ่นนะครับในโลกนี้ แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งรุ่นที่คุณสามารถที่จะสั่งได้เลย จริงๆแล้วดูแล้วไฮโซนะครับแต่ราคาไม่แพงนะครับอยู่ประมาณแค่หมื่นกว่าบาทเองนะครับ พอเปลี่ยนปั๊บมันได้อะไรขึ้นมาบ้างเรามาดูก่อนนะครับเริ่มต้นก็คือว่าตัวของโช้คทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นงานที่เป็นงานอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว sub tank แยกออกมานะครับตัวนี้จะเป็นตัว G Racing ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นโลโก้ตัว R นะครับ ตัวเนี้ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับในตระกูลของรถทั่วๆไปในบ้านเราก็จะเปลี่ยนเป็นโลโก้นี้แล้วฉะนั้นใครที่ไม่เคยเห็นก็ดูไว้ก่อนนะครับอันนี้คือตัวโลโก้ G Racing ตัวท็อปสุดๆเลยของทาง YSS ตัวของโช้คอัพนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็คืออยู่ด้านในนะฮะโดยที่คุณสามารถที่จะปรับในเรื่องของค่า preload ได้ก็คือค่าสปริงอย่างเมื่อกี้เนี่ยพูดไปว่ามันสามารถที่จะปรับในเรื่องของค่าความแข็งความอ่อนได้ใช่ไหมครับห้า step นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โช้คซิ่งแล้วนะครับของ YSS คุณสามารถที่จะปรับ preload ได้ตามความต้องการเลยเพราะว่ามันจะมี step ให้คุณทำการสไลด์นะครับเป็นเฟืองๆฟันๆแกนๆเนี่ยด้านในเห็นไหม อาจจะหลุดโฟกัสเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เอาเป็นว่ามันสามารถที่จะปรับได้แบบเยอะแยะเลยนะครับคนที่น้ำหนักเยอะร้อยกว่าโลมีแฟนอีก เจ็ดแปดสิบ โลตีเป็นสองร้อยโลค่าความแข็งของสปริงก็ยังเอาอยู่นะครับหรือว่าน้ำหนักเบาๆคุณก็ปรับให้มันเบาๆได้อันนั้นคือค่า preload นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการปรับค่า compression ซึ่งแน่นอนนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้ อยู่ด้านล่างเลยนะครับอ่าก็ถามว่าปรับยากไหมจริงๆแล้วปรับไม่ยาก ฮะ เราอยู่ข้างบนเหรอ
ปุ่มตรง sub tank ครับ
ปุ่มตรง sub tank
ไอ ซับเวอร์ไอซับเวอร์
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับ อ่าสีแดงจะเป็น high สีดำจะเป็น low
อ๋อ high low
อ่าข้างล่าง rebound
อ๋อโทษทีเบอร์อันนี้คือเป็นปรับ compression อ่า high low speed high speed low speed ก็คือถ้าเกิดว่าปรับเป็น low ก็คือในช่วงของย่านความถี่ที่เป็นการขี่แบบความเร็วต่ำถ้า high speed ก็คือว่าช่วงในการขี่เร็วๆแล้วมัน bump เร็วๆขึ้นขึ้นลงๆเร็วแค่ไหนตรงเนี้ยมันสามารถที่จะปรับได้นะครับเป็นการปรับค่า compression ที่ปรับจากในเรื่องของตัว sub tank ตรงนี้ซึ่งก็ใช้ไขควงปากแบนกึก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 ได้สบายๆนะครับอันนี้ปรับเรียบร้อยแล้วนิ่งแล้วแล้วอีกตัวหนึ่งที่เมื่อกี้นี้มองไปด้านล่างก็คือตัว rebound นะครับอยู่ด้านล่างนี้ อยู่นี้ หมุนหมุนบิดได้เลย ก็จะมีไปเป็นแก๊ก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 ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะขี่แบบไหนต้องการที่จะบอกว่าลงเร็วขึ้นเร็วหรือว่าลงเนิบๆซึ่งตรงนี้เนี่ยมันใช้ในเรื่องของการปรับเซตโดยตัวเองได้เนื่องจากว่ามันไม่ยากไงมันแค่เอามือเนี่ยล้วงไปแล้วหมุนเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเก่าหรือว่าโช้คติดรถเนี่ย มันจะเป็นลักษณะต้องใช้ไขควงนะครับเป็นปากแบนต้องมานั่งหมุนแก๊ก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 ซึ่งค่าความถี่ของการหมุนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยของทาง YSS เองเนี่ยน่าจะปรับได้ สามสิบ ระดับแต่ว่าตัวที่เป็นของเดิมๆเนี่ยเต็มที่เลยผมให้เลยประมาณ สิบ ระดับก็เหลือๆแล้วนะครับไม่น่าจะถี่ขนาดนั้นฉะนั้นปรับได้ สามสิบ ระดับโดยที่ปรับแล้วปรับได้จริงเลยเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการ setting รถได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับซึ่งอันนี้ก็คือในเรื่องของค่า preload ค่า compression แล้วก็ค่า rebound ซึ่งอันเนี้ยอยู่ในโช้คตัวเดียวแน่นอนครับถ้าเป็นรุ่นของ G Racing เนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้หมดแล้วอย่างที่บอกก็คือว่ามันมีในเรื่องของ รุ่นรถเยอะแยะตะแปะไก่มีมากมายเลยนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือว่า เอฟ แซด วัน เป็นรถที่เขาไม่ได้เล่นกันนะครับแต่ทาง วาย เอส ก็มีในเรื่องของการขายอยู่ซึ่งเขาขายเนี่ยเขาไม่ได้ขายแค่ประเทศไทยนะเขาขายทั่วโลกโดยเฉพาะยุโรปเนี่ยไป search ดูได้เลยมีแน่นอนนะครับ พอพูดถึงด้านหลังเสร็จแล้วนะครับมาดูต่อด้านหน้า ด้านหน้าณขณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคันที่ใส่จัดเต็มมากเพราะเนื่องจากว่าเรามีการเปลี่ยน cartridge หรือว่าด้านบนใหม่หมดเลยทั้งกระบอกเลยก็ว่าได้นะครับคือง่ายๆคือไส้ในอ่ะถูกรื้อหมดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามองดูเนี่ยจะเห็นได้ว่าบริเวณของหัวโช้คเนี่ย สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับโดยที่ด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นการปรับ compression ด้านขวามือก็จะเป็นการปรับ rebound โดยที่มันสามารถที่จะปรับได้ละเอียดมากนะครับตรงนี้นะครับ เห็นแค่ด้านบนจะคิดว่าเขาเปลี่ยนแค่ด้านบนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู มา เรามาดูของเดิมกันดีกว่านี่ของเดิมติดรถ ประมาณนี้ ของเดิมติดรถจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการปรับได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับก็คือมีหัวปรับเหมือนกันเห็นไหมฮะ มีเหมือนกัน
ได้ได้เมื่อกี้ได้ภาพเมื่อกี้ได้
อ่ะภาพนี้ได้อ่ะขอโทษที ตรงนี้นะครับปรับได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวของ อ่าด้านด้านที่เป็นแกนไส้ในทั้งหมดนะครับก็จะมีวาล์วรีดน้ำมันนะครับมาใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้ว ตัวนี้ถือว่าสภาพยังใช้งานได้ดีอยู่แต่พยายามปรับแล้วมันก็ยังมีความกระด้างอยู่นะครับ พอมันกระด้างเวลาขี่แล้วมันก็รู้สึกว่ามันสะเทือนขึ้นมือขี่แล้วเหนื่อย ดังนั้นครับก็เลยทำการเปลี่ยนหมดเลยนี่ อันนี้วางไว้ก่อน ตัวที่เป็นด้านด้านด้านในของกระบอกนะครับของทาง YSS ที่ทำมาสำหรับรถ Big Bike จะเห็นได้ว่านี่คือชุดไส้ในตัว cartridge ใหม่เลยนะครับ ที่มีการเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะวางให้ดูเลยนี่ ด้านซ้ายกับด้านขวาก็จะมีการแยกออกชัดเจนนะครับว่าเป็น rebound อ่าแล้วก็เป็น compression สังเกตได้ว่าในเรื่องของเนื้องาน คนละเกรดคนละเรื่องคนละราวเลยนะครับก็คือตัวของเออชุดใหม่หรือว่าไส้ในใหม่เนี่ยจะมีในเรื่องของสปริงมาให้นะครับซึ่งค่าสปริงเนี่ยก็จะเป็นค่าสปริงแบบ linear นะครับค่าคงที่ แต่ว่าจะมีในเรื่องของวาล์วรีดน้ำมันนะครับที่เป็นตัว rebound อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะมีตัวน้ำมันหมดเลยไส้ในทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวด้านบนด้านด้านล่างนะครับที่เอาไว้สำหรับการไขล็อกตัวโช้คมีซีลป้องกันน้ำมันรั่วครบหมดนะครับ ซึ่งเนี่ย มันมาทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่เหมือนกัน คือข้างนอกเนี่ยเหมือนกันแต่ข้างในเนี่ยในเรื่องของระบบวาล์วไม่เหมือนกันนะครับดังนั้น ถ้าเกิดว่า คุณใช้ในเรื่องของ Big Bike ที่เป็นรถแบบหายากๆผมแนะนำว่าลองสอบถามทาง วาย เอส ดูว่ามันมีไส้ในหรือว่ามีอะไรที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่ายกตัวอย่างเช่น Fazer นะครับ ใครจะไปคิดว่ามันจะมีในเรื่องของอะไหล่ที่ วาย เอส เขาทำเอาไว้ขายที่ยุโรปนะครับแล้วก็คุณก็สามารถที่จะมาติดตั้งที่เมืองไทยได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องไปซื้อถึงยุโรปไงซื้อที่นี่ได้เลยนะครับพอเราพูดถึงไส้ในเสร็จปั๊บเรามาดูของจริงกันต่อนะครับโดยคันนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงหมดเลยนะครับไส้ในทั้งหมดแล้วก็ตัวตัวปรับด้านบนก็เปลี่ยนใหม่หมดรวมถึงจะมีในเรื่องของตัวกันสะบัดนะครับที่ใช้เป็นตัวของ G Racing เหมือนกันนะครับกันสะบัด Racing ตัวนี้นะครับที่คุณก็สามารถที่จะเอาไปใส่กับรถทั่วๆไปได้นะครับอย่าง Forza ก็มีใส่ได้เพราะว่า Forza มีขาจับด้วยนะครับ X-Max ก็ใส่ได้หรือจะเป็นเวฟจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใส่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือกันสะบัดนั่นแหละแต่ว่าอย่างที่บอกคือกันสะบัดของ วาย เอส ก็จะมีสองเกรดก็คือตัวที่เป็นตัว standard กับตัวที่เป็นตัว Racing นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Racing นะฮะ สามารถที่จะปรับความหนืดได้สามสิบระดับโดยการหมุนปรับตรงนี้ หมุนปรับตรงนี้นะครับ ปรับแต่ละค่าแต่ละค่าทีละคลิกทีละคลิกเนี่ยความหนืดเกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่าตัวของวาล์วมันดีมากนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการขี่ด้วยความเร็วสูงแล้วไปเจอในเรื่องของทางที่มันไม่ดีจนกระทั่งแฮนด์ชกมวยนะครับก็เอาอยู่ ซึ่งแน่นอนพอมีการสะบัดปั๊บก็ต้องมีในเรื่องของตัวที่เป็นขาจับหรือว่าอะแดปเตอร์ก็ลองสอบถามเขาดูแล้วกันว่า เขามีตรงรุ่นหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะเนื่องจากว่าไอ้พวกเนี้ยไปลงกลึงให้เขาขึ้นงานที่เขา milling ใหม่ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราได้การสะบัดที่ดีๆมาใช้แล้วก็ราคาไม่แพงโอเคกว่าเพราะว่าของไวเริ่มประมาณ ห้าพัน กว่าบาทถึง หกพัน กว่าบาทเองนะครับราคามันรับได้ก็ มีขายทั่วๆไปแหละนะฮะแต่อันนี้ก็คือเอามาใส่กับเจ้า เอฟ แซด วัน ก็ถือว่าให้ performance ในการขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับแฮนด์นิ่งขึ้นนะฮะ ขี่สบายขึ้นตกหลงตกหลุมเดินทางไกลถือว่าจบนะครับฉะนั้นใครที่ขี่บิ๊กไบค์อยู่หรือว่าจะเป็นตั้งแต่คลาสประมาณสัก สามร้อย ขึ้นไปเนี่ยผมว่ามีเอาไว้ติดตัวดีกว่านะครับเพราะว่าเราเคยเห็นแล้วคลิปทั่วๆไปที่แบบว่าขี่ๆปั๊บขี่เร็วๆแล้วพอโอ้โหเจอหลุมปั๊บแฮนด์ชกมวยอย่างเงี้ยก็อันตรายนะครับอันนี้ติดเอาไว้ชัวร์ที่สุดแล้วนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับผมจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะ present ให้เพื่อนๆได้ดูกันก็คือเรื่องของตัวโช้คอัพที่เป็นโช้คอัพครบระบบเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันมีการนำเอาโช้คอัพ YSS เนี่ยไปใช้ในการแข่งขันระดับโลกนะครับเรียกว่าเป็นงาน World Super Sport และคนที่ขี่รถนะครับ อาร์ สาม ครับได้แชมป์โลกครับโดยใช้ในเรื่องของชุดช่วงล่างของ YSS ทั้งระบบ เดี๋ยวพาไปดูเผื่อว่าเพื่อนๆขี่ อาร์ สาม หรือว่าขี่ เอ็ม ที ศูนย์ สาม หรือว่าขี่อะไรก็แล้วแต่ที่มันคลาสแค่ สามร้อย ห้าร้อย หกร้อย เนี่ยมาดูกันว่าชุดนี้มันเจ๋งยังไงนะครับ
เพื่อนบอกอยากสั่งโช้ค YSS ใส่ Mio ครับ
มีครับมี
อยากสั่งทางตรงติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ติดต่อที่เพจ YSS Thailand ได้เลยครับสำหรับคนที่อยากจะสั่งโช้คนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้นี่ฟากนี้ก็คือฟากของรถใหญ่อย่างในเรื่องของตัวช่วงล่างรถใหญ่นะครับตัว YSS Auto ก็มีเลยนะครับเยอะแยะไปหมด ก็ Ford เนี่ยขายดีมากเพราะว่าของเดิมนี่มันล่อนเหลือเกินนะครับพอเปลี่ยนปั๊บหนึบเลยแต่เราไม่พูดถึงแล้วกันเนาะเรามาพูดถึงในเรื่องของมอไซค์กันดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนิดนึงนะฮะ อ่าห้องนี้ห้องเย็นๆสบายๆนี่คือห้องอบรมนะครับของทาง วาย เอส ที่แบบว่าพาแขกมาพานักเรียนหรือว่าพา dealer มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับตัวนี้จะเป็นตัวโชว์ที่ผมบอกว่ามันเจ๋งมากๆนะครับบอกนิดนึงว่าตัวของที่โชว์ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นเฉพาะที่ว่าคุณเห็นในรถแข่งเพราะมันคือตัวที่มีขายในบ้านเรานะครับอย่างตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูในเรื่องของภาพทั้งหมดเนี่ยข้างบนเลยครับนี่ก็จะมีในเรื่องของแชมป์นะครับด้านบนนี่จะเป็นตัว Ducati หรือว่า Ducati วี โฟร์ เอส ที่ได้แชมป์มานะครับเป็น Italian Championship สองพันยี่สิบสอง ที่มูเกโลเซอร์กิตที่สเปนนะฮะ อ่ะที่ที่อิตาลีขอโทษทีที่อิตาลีได้แชมป์มาแล้วก็นุ่ยเลยความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับเขาไม่ใช่คนไทยเขาเป็นฝรั่งนะครับแต่เลือกใช้โช้คอัพไทยไม่ใช้โช้คอัพของต่างชาติหรือว่ายุโรปครับที่หนึ่งนะครับ World Champion สองพันยี่สิบสอง ในรุ่นของ Super Sport สามร้อย ชื่อเขาก็คือ Alvaro Diaz นะครับจากทีม Arco Motor University Team นะครับใช้ YSS อาร์ สาม นะครับ อาร์ สาม ที่ขายบ้านเรานั่นแหละนะครับโฉมเดียวกันเลย และคันนี้คือใช้ในเรื่องของช่วงช่วงล่างทั้งหมดของ YSS คือชุดนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับพอเราได้เห็นแล้วเออเฮ้ยมันน่าจับตามองเลยเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยด้านล่างเนี่ยคือของ Ducati นะครับรถอิตาลีแต่ใช้โช้คไทยแล้วก็ได้แชมป์ด้วยนะครับด้านบนนี่คือของที่เป็น อาร์ สาม บ้านเรานี่แหละนะครับแต่ว่าไปแข่งที่ยุโรปนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ตัวของกันสะบัดก็เป็นรุ่นเดียวกันก็คือใช้เป็นตัว G Racing เหมือนกันราคา หกพัน กว่าบาท คุ้มค่าไม่ต้องไปซื้อเป็นหมื่นนะครับเป็นตัวกันสะบัดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นออโต้ด้วยก็คือว่าขี่ช้าบางทีก็จะนิดๆหน่อยๆแต่พอขี่เร็วแล้วมันตกหลุมปั๊บมันจะหนืดขึ้นทันทีเลยนะครับเป็นตัวออโต้ แล้วก็อันนี้เฟี้ยวมากนะครับก็คือตัวของโช้คหลังที่เป็นเกรดแข่งนะครับเป็นตัว อาร์ อาร์ เอส ไม่ได้เป็นตัว Racing ธรรมดานะครับเป็นตัว อาร์ อาร์ เอส นี่เห็นไหม
Real Racing Suspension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  ก็แปลว่าเป็นการแข่งขันจริงๆว่างั้นดีกว่าก็คือจะมีในเรื่องของการปรับ low low compression high compression low speed high speed และจะมีในเรื่องของตัว เสียบแท้งนะครับเพื่อที่จะทำการ service ตัวของ
ที่ลง
แก๊สไนโตรถูกไหมตรงนี้ preload จิ้มตรงนี้เสียบได้เลย
ใช่ครับ
อ่าตรงนี้นะครับ
ชดเชยความร้อนได้ด้วย
แล้วก็ตัวนี้ก็คือปรับ rebound ตรงนี้
ยกได้เลยครับพี่ยกได้เลยครับ
อ่า อ่ายกได้เลยนะฮะอ่าขอโชว์หน่อยแล้วกัน ขออนุญาตนะครับอ่าหยิบมา อ่ะนี่เลย ตัวนี้คือ มันเทพกว่าตัวที่มีขายในบ้านเราตรงที่ว่ามันคือตัวแข่งนะครับ Real Racing Suspension เห็นไหม จะมีในเรื่องของการเติมลมตรงนี้นะครับปรับได้ นะฮะปรับ rebound ได้แล้วก็หัวของตัวกระบอก sub tank ทั้งหมดสามารถที่จะปรับได้นี่เพียบเลย อยากอยากจะเซตแบบว่าปรับอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่กลางหน้าหลังอะไรได้หมด นะครับ
Setting ลูกสูบ piston แตกต่างหมดเลย
อ่า setting ลูกสูบได้หมดเลยนะครับตามที่ต้องการนะครับแล้วก็งานก็คือจะเป็นงานที่เป็น forged ทั้งหมดนี่สวยงาม สวยมากนะครับ
ตัวนี้ชดเชยความร้อนได้ด้วยนะพี่
คือสามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับ ราคารู้ไหมราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณสามหมื่นสามครับ
ประมาณ สามหมื่นสามพัน บาทเพราะว่าตัวนี้คือเป็นสเปคแข่งนะครับก็ยังถือว่าถูกกว่าสเปคแข่งของหลายๆยี่ห้อนะฮะเพราะว่าถ้าไปเจอหลายๆยี่ห้อว่างั้นดีกว่าราคาคือไม่มีหนีกว่า ห้าหมื่นห้าพัน นะครับแต่นี่คือ สามหมื่นสามพัน โคตรถูกนะครับอ่ะตัวนี้รวมถึงนะครับข้างหลังว่าเทพแล้วที่ว่าเทพกว่าก็คือว่าทำให้หน้าจิกมันคือไส้ในนะครับนี่ Open Catalytic Kit นะครับอันนี้ก็คือตรงรุ่นของ อาร์ สาม ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกว่ามันสามารถที่จะใส่ได้ซ้ายแล้วก็ขวาข้างซ้ายก็คือปรับ compression ข้างขวาปรับ preload เอ่อปรับ rebound นะครับในตัวของกระบอกก็จะมีตัวของวาล์วควบคุมน้ำมันทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม บางทีผมว่านะเราไปแบบว่าดูของเมืองนอกเยอะเกินไปแล้วก็คิดว่าของเมืองนอกมันดีแต่ว่ากลายเป็นว่าพอฝรั่งอันนี้คือฝรั่งจริงๆนะครับเขาได้มาใช้ของคนไทย กลายเป็นว่าเขามาศรัทธาของคนไทยแล้วก็ เอาไปใช้จนกระทั่งเขาได้ได้ถ้วยนะครับอย่างที่เห็นก็คือเป็น World World Championship นะครับในรุ่นของ Super Sport สามร้อย ในรุ่นของ อาร์ สาม ซึ่งเขาคือฝรั่งแต่เขาเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์คนไทยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนไทย ผมก็แนะนำว่าเฮ้ยบางทีเราก็ลองใช้ของไทยก็ได้นะนะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือของตัว Ducati นะครับ อิตาลีของเดิมถอดทิ้งเปลี่ยนเป็น YSS กลายเป็นว่าเวลาวิ่งต่อรอบสนามดีกว่านะครับ อันนี้ก็ตรงรุ่นเหมือนกัน
ตัว วี โฟร์ เอส นี่ถอดไฟฟ้าออกนะใส่เป็น
เป็น เป็น
manual แทนด้วย
คือคือ วี โฟร์ เอส มันเป็นระบบไฟฟ้ามาจากโรงงานทั้งหน้าแล้วก็หลังไม่เอา เพราะว่าเซ็ตยังไงก็ไม่ลงตัว ก็ถอดระบบทิ้งไปนะครับ แล้วก็ใส่เป็นของ YSS แล้วก็เซตเป็น manual ซึ่งกลายเป็นว่าเวลาวิ่งแล้วจบกว่าดีกว่านะครับ เป็นไง วันนี้ผมก็รีวิวแบบง่ายๆ สั้นๆ เพราะว่าผมเชื่อว่าในเรื่องของคุณภาพเนี่ย ผมไม่ต้องไปซื้อของยุโรปอะไรให้มันเปลืองตังค์ในเมื่อของไทยมันก็ดีอยู่แล้ว ผมก็ยอมจ่ายในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่มันคุ้มค่านะครับ อย่างที่บอกก็คือว่าตัวของตัวโช้คอัพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังเนี่ย ถ้าเพื่อนๆรู้ๆกันอยู่ก็คือแนวสกูตเตอร์เนี่ยมันมีหมดอยู่แล้วนะครับ ทุกรุ่นทุกแบรนด์เมื่อกี้นี้บอกไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของตัวซูเปอร์ไบค์บิ๊กไบค์หรือว่า medium class นะครับ YSS เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เขามีตัวเลือกเยอะกว่า สี่พัน รายการ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนโช้คคราวต่อไปแนะนำครับ ลองเข้าไปถามเลยที่เพจเขาอะ YSS Thailand เนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวแอดมินตอบกลับ ยกเว้นเลิกงาน ห้าโมง หกโมงเขาอาจจะไม่ตอบอย่าไปโกรธเขานะเขาต้องกลับเขาต้องกลับไปอยู่กับลูกกับเมียเหมือนกันนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมคงจะได้เอาเจ้าโช้คอัพ YSS ทั้งหน้าและหลังเนี่ย ไปทำการทดสอบดู แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันว่าเฮ้ยพอเปลี่ยนมาแล้ว feeling ในการขับขี่มันดีขึ้นขนาดไหน แต่เท่าที่ลองจากในเรื่องของรอบๆนะครับตัวบริษัทแล้วก็ลองข้างนอกแล้ว มันดีกว่าเดิมเยอะมากนะครับ ในราคาที่คุ้มค่าโช้คหลังแค่ หมื่นสองพัน เอง ส่วนโช้คหน้าราคายังไม่เคาะรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คงจะหมดแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมต่อไป ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ออก Bigbike รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท